วิธีการสั่งจิตให้แฟนเก่ากลับมาหาคุณแบบเร็วที่สุดกฎการตั้งค่าความคิดของแฟนเก่าครับทำไมต้องตั้งค่าความคิดของแฟนเก่าวันนี้แฟนเก่ามันคิดว่าคุณน่ะไร้ค่า แฟนเก่ามันคิดว่าคุณน่ะ toxic แฟนเก่ามันคิดว่าคุณน่ะไม่เคยใส่ใจแฟนเก่ามันคิดว่ามีคนอื่นที่ดีกว่าคุณ แฟนเก่ามันคิดว่าอยู่กับคุณน่ะไม่มีอะไรดีขึ้นเพราะเนี่ยสมมุติว่าวันนี้ซื้อนาฬิกามาครับและไอ้เข็มเนี่ยนะมันยังไม่ตรงคุณต้องทำอะไรเพื่อให้ได้ดั่งใจคุณคุณต้องตั้งค่ามัน วันนี้ซื้อมือถือมามันยังไม่มีแอปพลิเคชันที่คุณต้องการคุณต้องทำอะไรครับต้องตั้งค่ามันต้องดาวน์โหลดเหมือนกันครับวันนี้สมองแฟนเก่ามันคิดว่าคุณคืออะไรครับคือจุดเจ็บครับ คุณต้องเปลี่ยนจากการเป็นจุดเจ็บในใจเนี่ย เป็นความสุขสำหรับเขาครับคุณต้องรู้จักตั้งค่าความคิดของคนแล้วคุณจะได้ทุกอย่างครับ 3.1 ครับ สิ่งที่จะทำให้คุณมีเสน่ห์มากขึ้นจงโพสต์ภาพในการที่คุณอยู่กับกลุ่มเพื่อนแบบใหม่ๆ ที่เขาไม่เคยเห็น สิ่งนี้จะทำให้เขารู้สึกว่าชีวิตของคุณกลับมาน่าสนใจอย่างเร็วที่สุด 3.2 ครับโพสต์ภาพการพัฒนาชีวิตครับไม่ว่าคุณจะได้รับหนังสือเล่มใหม่มานะครับก็โพสต์ลงไปครับว่าคุณกำลังพัฒนาชีวิตนะคุณออกกำลังกายนะคุณไปวิ่งนะ คุณแต่งหน้าคุณแต่งตัวคุณไปงานนู่นนี่นั่นต่างๆที่คุณดูแบบชีวิตมัน up level มากขึ้น คุณต้องโชว์ลงไปครับการที่แฟนเก่ามันไม่ทักกลับมามันไม่ปลดบล็อกมันทุกสิ่งทุกอย่างที่มันพูดออกมาเป็นลบๆเพราะมันยังจดจำภาพคุณแบบเดิมๆการตั้งค่าใหม่คือการปรับเปลี่ยนที่ position ของคุณใหม่ปรับเปลี่ยนตำแหน่งของคุณใหม่ครับปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ของคุณใหม่ทั้งหมดเลยในตอนนี้คุณต้องรื้อชีวิตของคุณใหม่ครับแล้วคุณจะได้ผลลัพธ์แบบใหม่ครับ เขาลบเพื่อนไปแล้วค่ะเขาไม่เห็นค่ะหน้าที่การเห็นเป็นหน้าที่เขาครับแต่หน้าที่ของการปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ต่างๆนั้นเป็นหน้าที่ของเราครับ หลายคนติดอยู่ตรงนี้เขาไม่เห็นค่ะเขาบล็อกไปแล้วนู่นนี่นั่นต่างๆคุณทำต้นเหตุให้มันเกิดก่อนครับ ผลลัพธ์มันตามมาทีหลังครับสิ่งที่ครูคมห่วงไม่ใช่ว่าเขาบล็อกคุณแล้วหรือว่าเขาไม่เป็นเพื่อนกับคุณแล้วครูคมห่วงว่าคุณจะไม่เปลี่ยนชีวิตของตัวเองในตอนนี้เสียก่อนครับ นะครับแล้วคนห่วงอยู่แค่เรื่องนี้เขาบล็อกแล้วเขาไม่คุยแล้วคุณเปลี่ยนตัวเองก่อนโชว์ชีวิตที่มีความก้าวหน้าครับ คุณได้เลื่อนขั้นไหม เลื่อนยศไหมเลื่อนตำแหน่งไหมชีวิตของคุณก้าวหน้ายังไงบ้างอะนั่นคือสิ่งที่คุณต้องโชว์ลงไปครับเมื่อคุณหยุดตามอีกฝ่ายอีกฝ่ายมันจะหันมา แต่เมื่อคุณไล่ล่าอีกฝ่ายมันจะวิ่งหนี ถ้าคุณอยากให้อีกฝ่ายมันหันมาคุณต้องหยุดตามแล้วคุณต้องกลับมาโฟกัสตัวเองถ้าคุณยิ่งไล่ล่าอีกฝ่ายมันก็จะวิ่งหนีคุณครับแล้วทางที่ดีคุณต้องทำให้ตัวเองดูหายากเข้าไว้ครับและอีกฝ่ายมันจะหันมาครับครูคมมี58วิธีในการทำให้แฟนเก่ารู้สึกว่าคุณเป็นคนหายาก แล้วรีบกลับมาปลดบล็อกครับให้พิมพ์ว่า ได้ใจครับแล้วตามด้วยหมายเลขหนึ่งเกมนี้คุณชนะได้เพราะคุณมีความรู้ที่เหนือกว่ามันครับ และถ้าวันนี้ใครไปทำข้อผิดพลาด ไปตามตื้อไปตามง้อทักไปซ้ำๆโทรไปซ้ำๆจนมันรู้สึกรำคาญอย่างแรงนะครับรู้สึกว่าโอ้ยน่าเบื่อที่สุดเลยรู้สึกว่าโอ้ยจะไปไหนก็ไปนะครับรู้สึกว่าคุณไปทำใจของคุณซะเถอะฉันจะไม่มีวันกลับไปอีกแล้วมันเริ่มบล็อกมันเริ่มไม่คุยกับคุณแล้วถ้าเจอปัญหาเหล่านี้ให้รีบแก้ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไป